สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการพลังชีวิตกับเจริญนะครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งแก่ท่าน และกดแชร์ ไม่เพียงเท่านั้นถ้าหากท่านสนใจที่จะเรียนเป็นระบบเป็นหมวดหมู่กับการพัฒนาชีวิต ท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าไปเรียนเป็นวิชาวิชาได้นะครับ
ชีวิตของเรานั้นความสุขสำคัญมาก ความสุขเกิดขึ้นได้จากการที่เราได้ทำในสิ่งที่สมควรทำและได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องและได้เชื่อฟังพระเจ้า ไม่มีสิ่งใดฟ้องร้องในจิตใจ ไม่เพียงเท่านั้นที่สำคัญที่สุดก็คือเรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า นี่คือความสุขที่อยู่ในใจไม่ได้อาศัยปัจจัยภายนอก จึงอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับว่าเรามีความสุขในแต่ละวันได้โดยพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นผู้ประทานสันติสุขให้กับเรา โดยผ่านการดำเนินชีวิต ความคิดและจิตใจ จึงอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าพระเจ้าสร้างเรามาให้เรามีความสุข ทุกอย่างเริ่มต้นจากตัวเราออกไปก่อนนะครับ อย่าให้สรรพสิ่งภายนอกร่างกายนั้นมาทำให้เราขาดจากสันติสุขในพระเจ้า ด้วยนี้เองความนิ่ง ความสงบ และวางใจในพระเจ้านั้นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากวันนี้เราก็จะเข้ามาสู่พระธรรมสดุดีบทที่สอง พระธรรมสดุดีบทที่สองนี่ผู้เขียนนะครับ และเวลาที่เขียนก็ไม่ได้บอกไว้ แต่ว่าเปโตรกับยอห์นได้อ้างว่าเป็นดาวิด ซึ่งบันทึกไว้ในกิจการบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบห้า แล้วก็สอดคล้องกับธรรมเนียมของชาวยิวที่ให้เกียรติแก่ดาวิดว่าเป็นผู้เขียนสดุดีเป็นหลักและเป็นคนสำคัญในพระธรรมสดุดีบทที่สองนี่ได้พูดถึงพิธีเฉลิมฉลอง ราชาภิเษกกษัตริย์องค์ต่างๆในราชวงศ์ของดาวิดโดยมองในแง่ของพันธสัญญาที่พระเจ้าได้ทรงกระทำแก่ดาวิดดูได้จากสองซามูเอลบทที่เจ็ดต่อมาคำพยากรณ์ถึงการพิพากษาราชวงศ์ของดาวิดและคำประกาศการไถ่ให้แก่ประชากรของพระเจ้าในอนาคตผ่านทางพระราชบุตรของดาวิดที่พระเจ้าได้ทรงยกชูขึ้นเน้นถึงความเกี่ยวข้องกับพระเมสสิยาก็คือพระเยซูคริสต์เจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่สองนี้ในฐานะครึ่งหลังของบทนำสู่พระธรรมสดุดีทั้งเล่มบทนี้ประกาศถึงความสุขของผู้ที่ยอมรับความเป็นกษัตริย์ของพระเจ้าและผู้ที่พระองค์ทรงเจิมแต่งตั้งไว้และเข้ามาลี้ภัยอยู่ในพระองค์ดูได้จากสดุดี บทที่สองข้อที่สิบสองเหมือนกับเป็นความเชื่อความยำเกรงพระเจ้าที่ปรากฏในพระธรรมสดุดีนี้ถูกอ้างถึงหลายครั้งในพันธสัญญาใหม่โดยประยุกต์กับพระเยซูคริสต์เจ้าผู้เป็นเชื้อสายของดาวิดและเป็นผู้ที่พระเจ้าได้ทรงเจิมแต่งตั้งไว้ด้วยเหตุนี้เองเราจึงจะพบว่าพระธรรมสดุดีบทที่สองเป็นเพลงใช้ในพิธีราชาภิเษกหรือวันครองราชย์ของกษัตริย์องค์ใหม่ในตอนนี้เราก็จะมาดูแต่ละข้อด้วยกันนะครับแบ่งเป็นสามตอนตอนแรกก็คือบทที่สองข้อที่หนึ่งจนถึงข้อที่หกเป็นคำพูดของผู้แต่งบทเพลงที่กล่าวถึงการสถาปนากษัตริย์ของอิสราเอลโดยพระเจ้าเราจะดูตอนแรกเลยนะครับตั้งแต่สดุดีบทที่สองข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งบอกว่าเหตุใดประชาชาติทั้งหลายจึงคบคิดกันชนชาติต่างๆจะวางแผนให้ป่วยการไปทำไมและตอนนี้เป็นลีลาของผู้เขียนที่ผู้แต่งได้ย้ำว่าอย่าแม้แต่คิดกบฏเพราะว่าจะไม่มีทางที่จะสำเร็จได้และตอนนี้ดูเหมือนว่าผู้เขียนพระธรรมสดุดีบอกว่าการคิดกบฏต่อกษัตริย์นั้นไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จแม้คิดก็อย่าคิดสังเกตคำพูดนะครับเหตุใดประชาชาติทั้งหลายจึงคบคิดปัญหาของเรานะครับมีสองอย่างมีคบแล้วมีคิดบางครั้งเราคิดเราก็อยากจะหาคนมาร่วมเลยคบ บางครั้งเราคบแล้วเราก็พาเขาคิดดังนั้นการรวมตัวกันคิดคบคิดจึงไม่เหมาะเป็นอย่างยิ่งในการจะต่อสู้ผู้ที่มีอำนาจโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่พระเจ้าได้เจิมแต่งตั้งไว้ความคิดนี่เป็นอุปสรรคใหญ่ในการดำเนินชีวิตนะครับเพราะหลายเรื่องเราคิดมันอาจจะไม่เกิดขึ้นหลายเรื่องเราคิดมันอาจจะไม่มีก็เหมือนกับคนคนหนึ่งมีปัญหาถ้าหากว่าเราคิดเองเราอาจจะคิดว่าเขามีปัญหาแบบนี้แต่ถ้าเราฟังเพื่อนสนิทคนรอบข้างเราก็จะเห็นว่าอาจจะมีความคิดที่เปลี่ยนแปลงเพราะว่าเหตุการณ์ไม่ได้เป็นดังที่เราคิดแต่ถ้าหากว่าเรามีโอกาสได้คุยกับคนที่มีปัญหาจริงๆเราก็จะเข้าใจลึกซึ้งเพราะเรารู้ว่าปัญหานั้นมีหลายมุมที่เราคิดไม่ถึงแต่อย่าคิดไปเองนะครับข้อที่สองบอกว่าเรากษัตริย์ของโลกตั้งตนขัดขืนบรรดาผู้ปกครองรวมตัวกันเพื่อวางแผนต่อต้านองค์พระผู้เป็นเจ้าและต่อต้านผู้หนึ่งซึ่งพระองค์ทรงเจิมตั้งไว้คำที่บอกว่าต่อสู้ต่อต้านองค์พระเป็นเจ้าเล็งถึง การกบฏต่อกษัตริย์ที่พระเจ้าได้เจิมแต่งตั้งไว้เท่ากับการคิดกบฏต่อพระเจ้าถ้าท่านอ่านในพระธรรมโรมบทที่สิบสามจะพูดถึงผู้มีอำนาจที่พระเจ้าแต่งตั้งไว้เพราะไม่มีอำนาจใดที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าผู้ที่ต่อสู้อำนาจนั้นก็ได้ต่อสู้พระเจ้าดังนั้นเมื่อพระเจ้าแต่งตั้งผู้นำขึ้นมาถ้าท่านต่อสู้ผู้นำก็เท่ากับการกบฏต่อสู้กับพระเจ้าเพราะว่าผู้นำเป็นตัวแทนแห่งสิทธิอำนาจของพระเจ้าผู้เขียนจึงบอกว่าทำไมกษัตริย์ในโลกนี้ต่อต้านองค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือกษัตริย์ประเทศต่างๆที่ได้ต่อต้านองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำพูดที่บอกว่าผู้ที่รับการเจิมตั้งไว้ในปลายข้อที่สองซึ่งพระองค์ทรงเจิมตั้งไว้ในภาษาฮิบรูตอนนี้ก็คือพระเมสสิยาก็กำลังบอกว่าในอนาคตพระเยซูคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมาพระองค์เป็นพระเมสสิยาและกษัตริย์ต่างๆจะต่อต้านพระองค์แม้กระทั่งสงครามโลกครั้งสุดท้ายที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาที่ภูเขามะกอกเทศหรือเยรูซาเล็มกษัตริย์ต่างๆจะรวมกันต่อต้านพระองค์แต่ว่าพวกเขาก็จะไม่ชนะโดยนี้เองถ้าประยุกต์ในชีวิตประจำวันคืออย่าไปต่อต้านคนที่พระเจ้าได้เลือกสรรไว้ในข้อที่สามแล้วกล่าวว่าให้พวกเราหักโซ่ตรวนและปลดเครื่องพันธนาการของพวกเขาทิ้งไปแต่ถ้าหากว่าในพระคัมภีร์ฉบับ King James Version นะครับใช้คำว่าระเบิดสายแอกให้ขาดสะบั้นคือการดิ้นรนต่อสู้อย่างสุดขีดที่จะหลุดพ้นหรือออกจากอำนาจจากการควบคุมของกษัตริย์ในตอนนี้กำลังจะบอกว่าถ้าหากว่าเราพยายามจะหลุดหนีหลบจากการควบคุมการต่อสู้หลุดจากการปกครองของกษัตริย์ย่อมเป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะในตอนนี้บอกว่าให้พวกเราหักโซ่ตรวนและปลดแอกแห่งพันธนาการของพวกเขาทิ้งไปคำว่าพวกเขาในตอนนี้นะครับในภาษาฮิบรูนี่เป็นพหูพจน์หมายถึงพระเจ้าและผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมไว้ก็หมายความว่าคนของพระเจ้าที่ได้ทรงเจิมไว้คนเหล่านี้พยายามจะหักแอกแล้วก็ดิ้นรนอย่างเต็มที่ที่จะออกจากการปกครองของพระเจ้าและคนของพระองค์ก็เหมือนในพันธสัญญาเดิมเราจะเห็นว่าประชาชนอิสราเอลไม่ให้เกียรติผู้เผยวจนะคนที่พระเจ้าส่งมาแม้กระทั่งพันธสัญญาใหม่ส่งพระเยซูคริสต์เจ้ามาพวกเขาก็ไม่ฟังเขาพยายามที่จะเป็นอิสระในตัวเองแต่การปกคุมก็จะไม่อยู่ในตัวเขาก็เหมือนกับเราอยู่ในประเทศหนึ่งเมื่อเราอยู่ในประเทศนี้เราเดินตามกฎหมายประเทศนี้เราก็รับการคุ้มครองตามกฎหมายประเภทนี้เหมือนกับเราทำงานบริษัทหนึ่งถ้าหากว่าเราเดินอยู่ภายใต้กฎระเบียบคำสัญญา หนังสือสัญญาในบริษัทเราก็จะรับการคุ้มครองจากการสัญญานี้แต่ถ้าหากว่าเราเอกเทศออกมาไม่รับในตอนนี้นะครับใช้คำว่าขจัดบังเหียนก็คือการที่จะทำลายเชือกระเบิดสายแอกหลุดจากการปกครองการควบคุมก็จึงทำให้หลุดจากพระคุณการคุ้มครองไปด้วยนี่สำคัญนะครับเราทั้งหลายจึงจำเป็นมากที่จะต้องมีความเชื่อฟังต่อผู้ปกครองประเทศแล้วก็การปกครองในครอบครัวและการปกครองในคริสตจักรท่านต้องอยู่ภายใต้ผู้นำของท่านถึงแม้เป็นการปกครองควบคุมให้อยู่ในระเบียบแต่ถ้าท่านหลุดจากการปกครองท่านก็จะพ้นจากการคุ้มครองด้วยเช่นกันสดุดีบทที่สองในข้อที่สี่องค์พระผู้เป็นเจ้าประทับในฟ้าสวรรค์และทรงหัวเราะในข้อที่สี่บอกว่าพระเจ้าประทับในฟ้าสวรรค์และพระองค์ก็หัวเราะเย้ยหยันพวกเขาเย้ยหยันใครครับเย้ยหยันพวกที่ไม่อยู่ภายใต้การปกครองของพระองค์ดังนั้นใครไม่อยู่ภายใต้การปกครองของพระเมสสิยาภายใต้การปกครองของผู้ที่พระเจ้าได้เจิมแต่งตั้งไว้พระเจ้าทรงประทับในฟ้าสวรรค์หนึ่งพระองค์หัวเราะเย้ยหยันเขาสองอยู่ในข้อที่ห้าแล้วพระองค์ทรงกำราบพวกเขาด้วยพระพิโรธและตอนนี้กำลังจะบอกว่าพระเจ้านั้นทรงคุ้มครองปกป้องคนที่พระเจ้าเจิมไว้การที่ผู้หนึ่งผู้ใดออกจากการคุ้มครองปกป้องจากคนของพระเจ้าและจากพระเจ้าเองดูในข้อที่สี่ หนึ่งพระเจ้าหัวเราะเย้ยหยันพวกเขาเหมือนกับเป็นคนโง่ออกจากการครอบครองก็หมายความว่าหลุดจากการคุ้มครองสองอยู่ในข้อที่ห้าพระองค์จะกำราบพวกเขาด้วยพระพิโรธเพราะเขาไม่อยู่ภายใต้การปกครองของพระเจ้าสามและทรงทำให้พวกเขาหวาดกลัวด้วยพระพิโรธของพระองค์ก็เหมือนกันนะครับถ้าชีวิตของเราไม่อยู่ภายใต้การคุ้มครองการครอบครองที่มาจากพระเจ้าชีวิตของเราก็คงอยู่ภายใต้ความกลัวกลัวพระเจ้าจะไม่อวยพรกลัวว่าจะถูกการทดลองกลัวว่าจะไม่มีความสำเร็จสี่พระเจ้าได้ตั้งกษัตริย์ให้แก่พวกเรานะครับบนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ก็หมายความว่าพระเจ้าได้เจิมแต่งตั้งผู้ที่พระเจ้าได้ตั้งไว้เราไม่มีสิทธิ์ที่จะออกจากการปกครองและครอบครองเพราะในข้อที่หกบอกว่าเราได้ตั้งกษัตริย์ผู้หนึ่งของเราไว้แล้วบนภูเขาซีโอนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของเราในตอนนี้ก็เล็งถึงดาวิดในสมัยนั้นนะครับและในอนาคตก็เล็งถึงพระเมสสิยาคือพระเยซูข้อที่เจ็ดบอกว่ากษัตริย์ผู้นั้นจะประกาศพระบัญชาขององค์พระผู้เป็นเจ้าในตอนนี้ก็บอกชัดเจนว่ากษัตริย์เป็นผู้ที่ ครอบครองใช้สิทธิอำนาจใช้กฎหมายและพระองค์จะเป็นผู้ที่ประกาศพระบัญชาของพระเจ้าพระองค์ได้ตรัสแก่ข้าพเจ้าว่าเจ้าเป็นบุตรของเราวันนี้เราได้เป็นบิดาของเจ้าและตอนนี้คำว่าเจ้าเป็นบุตรของเรานี้ข้อความนี้เล็งถึงพันธสัญญาที่พระเจ้าทรงทำกับดาวิดเป็นพันธสัญญาที่ดำรงอยู่เป็นนิจและพิธีราชาภิเษกและในวันระลึกถึงการครองราชย์ก็จะมีการทบทวนพันธสัญญานี้ดูได้จากสองซามูเอลบทที่เจ็ดข้อสิบหกคำพูดที่บอกว่าวันนี้เราได้เป็นบิดาของเจ้าหรือในฉบับคิงเจมส์ใช้คำว่าเราได้ให้กำเนิดเจ้าก็หมายถึงวันที่พิธีราชาภิเษกคริสตจักรสมัยแรกตีความหมายว่าเป็นวันที่พระเจ้าทรงให้พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายดูได้จากกิจการบทที่สิบสามข้อสามสิบสามจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคำพูดที่บอกว่าวันนี้เราได้เป็นบิดาของเจ้าซึ่งในคริสตจักรสมัยแรกตีความหมายว่าเป็นวันที่พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายและจะเป็นกษัตริย์ครอบครองตลอดชั่วนิจนิรันดร์และพระดำรัสนี้ก็ยังปรากฏอยู่ในเหตุการณ์ที่พระเยซูรับบัพติศมาในน้ำจำได้ไหมครับที่พระเจ้าบอกว่าท่านเป็นบุตรของเราอีกครั้งหนึ่งขณะที่มีการจำแลงพระกายและเอลียาโมเสสมาพบกับพระเยซูและพระเจ้าก็บอกให้เปโตรยอนยากอบว่าจงเชื่อฟังท่านผู้นี้เป็นบุตรของเราเมื่อได้เป็นบุตรแล้วก็จะมีการให้สิทธิพิเศษในพระพรที่หกก็คือจงขอจากเราและเราจะมอบประชาชาติทั้งหลายให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าในข้อที่แปดได้บันทึกไว้ว่าจงขอจากเราเถิดพระเจ้าทรงพร้อมที่จะประทานสิทธิอำนาจทั้งสิ้นแก่พระเมสสิยาก็เหมือนกับเมื่อพระเยซูฟื้นจากความตายในวันนั้นสิทธิอำนาจในแผ่นดินโลกและแผ่นดินสวรรค์อยู่ภายใต้พระหัตถ์พระเยซูคริสต์เจ้าเรียบร้อยแล้วทั้งสิ้นในข้อที่แปดนี้ก็สำเร็จในชีวิตของพระเยซูเราจึงบอกว่าเวลาเราศึกษาพระคัมภีร์เดิมจะเป็นการสำแดงเงาสะท้อนไปสู่ชีวิตของพระเยซูพันธสัญญาเดิมนั้นเป็นเงาสะท้อนฉายไปยังพระเยซูทุกอย่างก็เพื่อพระเยซูจึงทำให้คนยิวน่าจะเข้าใจนะครับว่าที่เขาอ่านพระคัมภีร์ทุกวันนี้เล็งถึงพระเยซูทั้งสิ้นคือพระเมสสิยามาดูต่อไปนะครับและให้เจ้าครอบครองไปจนสุดปลายแผ่นดินโลกนี่คือการครอบครองของพระเมสสิยาถึงแม้พระองค์เกิดที่อิสราเอลแต่ปัจจุบันนี้พระองค์ครอบครองไปสุดปลายแผ่นดินโลกสดุดีบทที่สองข้อที่เก้าบอกว่าเจ้าจะตีพวกเขา ให้แตกด้วยกระบองเหล็กเจ้าจะฟาดพวกเขาให้แหลกเป็นชิ้นๆเหมือนหม้อดินในความหมายตอนนี้ก็คือสิทธิอำนาจของกษัตริย์ที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานให้การตีให้แตกกระบองเหล็กนะครับซึ่งเล็งถึงผู้ที่ถืออาญาสิทธิ์ผู้ที่มีสิทธิอำนาจและพระเจ้าได้บ่งบอกว่าพระเมสสิยาคือพระเยซูเนี่ยจะฟาดฟันศัตรูแตกเป็นชิ้นๆเหมือนหม้อดินอย่างง่ายดายคือสิทธิอำนาจและการเจิมในตัวพระองค์เองสามารถทำลายทุกอย่างง่ายได้เหมือนหม้อดินไม่ยากเลยเปรียบเสมือนกับปัญหาเหมือนหม้อดินอุปสรรคเหมือนหม้อดินแต่สิทธิอำนาจของพระเยซูพระองค์เหมือนกระบองเหล็กก็เหมือนกับเหล็กกับดินดินก็สู้เหล็กไม่ได้ในชีวิตของเราเหมือนกันนะครับปัญหาของท่านเหมือนหม้อดินแต่ฤทธิอำนาจของพระเจ้าการช่วยกู้ของพระเจ้าเหมือนกระบองเหล็กสามารถทุบให้แตกกระจายอย่างง่ายได้ ความเชื่อของเราเหมือนกระบองเหล็กเพียงแต่มีอยู่ในมือนะครับมันสามารถทำลายออกไปได้นี่คือสิทธิอำนาจของพระเมสสิยาและฤทธิอำนาจของพระองค์ดังนั้นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆในวันนี้นะครับเปรียบเสมือนหม้อดินแต่สิทธิอำนาจฤทธิอำนาจของพระเจ้าเปรียบเสมือนกับกระบองเหล็กที่จะทุบหม้อดินได้อย่างง่ายได้ถ้าเป็นสมัยนั้นก็คือดาวิดสมัยนี้ก็คือพระเยซูคริสต์เจ้าที่สามารถตีศัตรูหรืออุปสรรคต่างๆเหมือนกระบองเหล็กตีหม้อหม้อที่ถูกช่างปั้นสดุดีบทที่สองในข้อที่สิบบอกว่าเหตุฉะนั้นข้าแต่กษัตริย์ทั้งหลายจงฉลาดเถิดข้าแต่นักปกครองแห่งแผ่นดินโลกจงรับคำเตือนเถิดในตอนนี้กำลังจะบอกว่าเรานักปกครองทั้งหลายผู้ที่มีอำนาจดูแลผู้บริหารผู้พิพากษาทั้งหลายในโลกนี้จงรับการเตือนและขอให้ฉลาดที่จะอยู่ภายใต้การปกครองแท้จริงแล้วการปกครองนี่มีอีกความหมายหนึ่งก็คือการรับสิทธิอำนาจด้วยยกตัวอย่างนะครับถ้าหากว่าท่านเป็นคนไทยแล้วท่านอยู่ภายใต้การปกครองภายใต้รัฐธรรมนูญของประเทศไทยและมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขวันนี้ถ้าท่านลองไปเที่ยวฟิลิปปินส์หรือไปเที่ยวประเทศลาวนะครับรู้ไหมครับว่าเขาจะให้เกียรติท่านมากอาจารย์เคยไป รับใช้สองที่นี้เขารู้ว่ามาจากประเทศไทยนะครับเขาให้เกียรติมากเพราะว่าเนื่องจาก พระราชกิจแล้วก็ชื่อเสียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นที่เลื่องลือไปทั่วโลกทำให้คนต่างชาติพลอยให้เกียรติคนไทยไปด้วยนี่คือการอยู่ภายใต้การปกครองสิทธิอำนาจจึงทำให้เรามีสิทธิอำนาจและภายใต้การคุ้มครองหรืออีกมุมหนึ่งนะครับพี่น้องดูว่าถ้าสมมติคนทาง อเมริกามาเมืองไทยคนเอเชียจะให้เกียรติมากเลยนะครับเพราะว่าเขาอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐธรรมนูญของประเทศสหรัฐอเมริกาแต่ถ้าเราบอกว่าคนคนนี้มาจากประเทศไหนก็ไม่รู้พื้นเพพื้นบ้านเป็นยังไงก็ไม่รู้เราก็จะไม่ได้รับเกียรติเพราะไม่รู้ว่ามาจากที่ไหนเขาอยู่ภายใต้การปกครองคุ้มครองสิทธิบัตรของใครดังนั้นจำเป็นมากที่เราต้องอยู่ภายใต้การปกครองหรือภาษาพระคัมภีร์ภาษาของคริสเตียนเขาใช้คำว่า covering การปกคลุมของผู้ใหญ่ผู้นำจึงอยากจะหนุนใจนะครับว่าการเป็นเอกเทศนั้นไม่ดีเลยได้ยกตัวอย่างให้ไปแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนนี้ พระธรรมสดุดีกำลังบอกว่าให้อยู่ภายใต้การปกครองของผู้นำประเทศกษัตริย์และกษัตริย์เหนือกษัตริย์คือพระเยซูคริสต์เจ้าเราก็ต้องอยู่ภายใต้การปกครองของพระองค์นะครับมาดูต่อในข้อที่สิบเอ็ดจงปฏิบัติพระองค์ด้วยความยำเกรง และจงเกษมเปรมปรีจนเนื้อเต้นข้อความนี้ได้พูดถึงการปฏิบัติพระเจ้าด้วยความเต็มใจด้วยความยินดีและด้วยความยำเกรงบางครั้งเราปฏิบัติแต่เราไม่ยำเกรงบางคนยำเกรงพระเจ้ามากแต่ไม่รับใช้การปฏิบัติกับการยำเกรงมันเล็งถึงวิถีแห่งการดำเนินชีวิตแล้วก็การปฏิบัติการรับใช้เต็มใจโดยการปฏิบัติแล้วก็ยำเกรงในท่าทีภายในที่มีต่อพระเจ้าถ้าเป็นเช่นนี้เราก็จะรับพระพรที่มาจากพระองค์เป็นท่าทีที่ออกจากภายนอกและภายในภายนอกก็คือการกระทำปฏิบัติภายในก็คือในจิตใจที่ยำเกรงและให้เกียรติในข้อที่สิบเอ็ดจงนมัสการพระองค์ด้วยใจจริงเกลือว่าพระองค์จะทรงพระพิโรธในตอนนี้น่าสนใจนะครับการนมัสการด้วยใจจริงแปลตรงตัวก็คือการจูบพระบาทของพระองค์พี่น้องกล้าที่จะจูบพระบาทของพระเยซูคริสต์เจ้าหรือไม่การจูบพระบาทหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเป็นการแสดงการยอมจำนนทั้งสิ้นตัวอย่างเช่นในสมัยของอัสซีเรียกษัตริย์ทั้งหลายที่อยู่ภายใต้อำนาจของพระราชาแห่งอัสซีเรียแสดงการยอมจำนนต่อกษัตริย์อัสซีเรียโดยจูบพระบาทของพระราชาในสมัยอัสซีเรียนี่ผู้ที่อยู่ภายใต้กษัตริย์ของอัสซีเรียนะครับจะต้องสำแดงการยอมจำนนต่อกษัตริย์องค์นี้คือจูบที่เท้าของกษัตริย์แต่ว่ากษัตริย์ที่เรากำลังจะจูบอยู่ด้วยนี้ไม่ใช่เป็นกษัตริย์ที่เป็นมนุษย์แต่เป็นกษัตริย์ที่เป็นพระเจ้าซึ่งยอมสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนเพื่อเราเป็นพระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์เป็นเจ้าชีวิตผู้ไถ่เราจากความบาปความตายและพระองค์ได้ทรงให้เรามีชีวิตใหม่คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นกษัตริย์ซึ่งถ่อมพระทัยมาบังเกิดในโลกนี้แล้วก็ล้างเท้าเหล่าสาวกด้วยนี้เองการนมัสการไม่ใช่ แค่การร้องเพลงกระโดดโลดเต้นแต่การนมัสการที่แท้จริงคือมีชีวิตแสดงการยอมจำนนและเชื่อฟังบางครั้งเราเข้าใจว่าการนมัสการด้วยความจริงคือการแสดงอารมณ์ขณะนมัสการแต่ในความหมายพระคัมภีร์ในตอนนี้คือการจูบที่พระบาทพระองค์ก็หมายความว่ายอมที่จะเป็นทาสยอมที่จะเป็นผู้รับใช้ยินดีที่จะเชื่อฟังและยอมจำนนทุกประการถ้าหากว่าชีวิตของเรานมัสการพระเจ้ามากร้องเพลงแต่ว่าเราไม่ยอมจำนนยังไม่ได้ถือว่าเป็นการนมัสการด้วยจริงใจพระเยซูบอกว่าผู้ที่นมัสการพระเจ้านั้นต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณเอาจิตวิญญาณตัวจริงของเราเนี่ยมานมัสการความถ่อมใจความรักความภักดีและการยอมจำนนโรมบทที่สิบสองข้อหนึ่งข้อสองบอกว่าให้ท่านดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์เป็นการดำเนินชีวิตที่นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณของท่านทั้งหลายดังนั้นการดำเนินชีวิตของเราการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องการดำเนินชีวิตที่อยู่ภายใต้ไม้กางเขนการดำเนินชีวิตที่อยู่ภายใต้พระโลหิตและการดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้น้ำพระทัยพระเจ้าคือการดำเนินชีวิตที่นมัสการด้วยมีชีวิตอยู่ก็จึงอยากจะหนุนใจนะครับว่าถ้าหากเราจะเป็นผู้ที่นมัสการด้วยจริงใจคำพูดเดียวเท่านั้นคือใจจริงในการยอมจำนนต่อพระเจ้าในข้อต่อไปนะครับและเจ้าจะต้องพินาศจากทางนั้นเพราะพระพิโรธของพระองค์นั้นจุดให้ลุกได้รวดเร็วในตอนนี้กำลังจะบอกว่าถ้าหากว่าเราไม่นมัสการพระเจ้าด้วยความจริงใจและความจริงจะทำให้พระเจ้าพิโรธได้ยกตัวอย่างพระคัมภีร์บอกว่าผู้ใดจะไปยังภูเขาของพระเจ้าคือผู้ที่จะต้องมีมือสะอาดใจบริสุทธิ์รู้ไหมครับว่าคนยิวเวลานมัสการพระเจ้าเขาชูมือขึ้นไปกำลังบอกพระเจ้าว่าพระองค์มือผมสะอาดมือผมไม่ได้ทำผิดไม่ได้คดโกงใครใจข้าพระองค์บริสุทธิ์สะอาดนี่คือนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงเราเห็นว่าการนมัสการที่พระเจ้าพระพิโรธก็คือการนมัสการของคาอินคาอินไม่ได้แสดงความจริงใจและยอมจำนนเพราะว่าผู้ที่จะถวายเครื่องบูชานั้นต้องเป็นสัตว์แล้วก็เลือดแต่คาอินเอาพืชไม่จริงใจต่อพระเจ้าขี้เหนียวกับพระเจ้าพระเจ้าจึงไม่รับเครื่องบูชาของคาอินความจริงใจกับพระเจ้าและเมื่อคาอินไม่ได้ถูกพระเจ้ายอมรับในเครื่องบูชาคาอินก็เกิดความอิจฉาริษยาและทำผิดคือไป ฆ่าน้องชายของตัวเองดังนั้นการนมัสการพระเจ้าด้วยความจริงใจจึงสำคัญมากและในตอนนี้จบด้วยคำพูดที่บอกว่าความสุขเป็นของคนทั้งหลายผู้เข้าลี้ภัยในพระองค์ในตอนนี้มีแง่คิดนะครับเพราะว่าพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งบทที่สองเป็นพระธรรมที่สรุปสดุดีทั้งเล่มก็เหมือนกับอารัมภบททั้งเล่มบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งที่สองได้บอกว่าความสุขเป็นของบุคคลผู้ไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคนอธรรมหรือยืนอยู่ในทางคนบาปหรือนั่งอยู่ในทางที่นั่งของคนชอบเยาะเย้ยกำลังจะบอกว่าความสุขเป็นของคนที่หลีกออกจากคนอธรรมและมาสรุปในความสุขตอนท้ายข้อสิบสองบทที่สองข้อสิบสองบอกว่าความสุขเป็นของคนทั้งหลายผู้เข้าลี้ภัยในพระองค์ก็คือหลบหลีกออกจากคนอธรรมแต่มาเข้าลี้ภัยในพระเจ้าคำว่าเข้าลี้ภัยในพระเจ้าผู้เขียนพระธรรมสดุดีใช้วลีนี้หรือวลีคล้ายๆคลึงกันถึงสี่สิบห้าครั้งเพื่อแสดงให้เห็นว่าคนที่ไม่พึ่งลี้ภัยในพระเจ้าจะพบอุปสรรคและไม่มีที่พึ่งไหนที่ดีเท่ากับการเข้าพึ่งลี้ภัยในพระเจ้าวันนี้จึงอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับว่าสดุดีที่อารัมภบทสรุปทั้งเล่มอยู่ในบทที่หนึ่งบทที่สองบทที่หนึ่งพูดถึงการแยกออกจากคนชั่วบทที่สองพูดถึงการยอมจำนนอยู่ภายใต้กษัตริย์ผู้ครอบครองคือพระเยซูคริสต์เจ้าและผลที่จะได้อยู่ในปลายสุดท้ายบทที่สองข้อสิบสองก็คือความสุขเป็นของคนทั้งหลายเข้าลี้ภัยในพระองค์ก็คือเข้าลี้ภัยในกษัตริย์ของเราคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าผู้เป็นพระเจ้าของเราแท้จริงแล้วเราทุกคนอยากจะมีความสุขและในพระธรรมสดุดีสองบทนี้พูดถึงความสุขง่ายๆก็คือหลีกหนีจากคำแนะนำนั่งเดินยืนกับคนอธรรมหรือคนชอบเยาะเย้ยหรือคนทำบาปแต่ว่าให้เราเข้ามาลี้ภัยอยู่ภายใต้กษัตริย์ของเราคือพระเยซูคริสต์เจ้าและปัญหาต่างๆก็เหมือนกับหม้อดินที่ถูกทุบทลายไปได้ด้วยกระบองเหล็กของพระองค์และจงนมัสการพระเจ้าด้วยความจริงการนมัสการด้วยความจริงคือดำเนินชีวิตถูกต้องจิตใจถูกต้องดำเนินด้วยความจริงก็คือการยอมจำนนต่อพระเจ้านี่คือชีวิตที่แท้จริงของผู้ที่จะมีความสุขได้ก็จึงอยากจะหนุนใจพี่น้องในวันนี้นะครับ